อยู่แล้ว เป็นทรงแบะ
แต่ไม่อ้วนมากอะแต่ว่าควบคุม
อ๋อทำมันทุกตัวก็จะอ้วน ไดเอทไดเอทเดี๋ยวให้ไดเอทครับ
เดี๋ยวออกกำลังกายเดี๋ยวพาวิ่ง หาดีแล้วเดี๋ยวพาหนูวิ่ง
กินแบบบุฟเฟ่ เบอร์ โถ่
จูบซ้ายจูบขวา
บุฟเฟ่
จูบซ้ายจูบขวาไปจูบหมู
บุฟเฟ่แน่นอนครับบ้านนี้
จูบหมู
คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา เฮ้ย
แต่มันไม่ดีขึ้นเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่นะ
เรื่องอะไร
ปัสสาวะน่าเขาน่าจะฉี่เองได้
อ๋อ
ระบบปัสสาวะยังไม่ดียังต้องบีบ
เขาต้อง เพราะน่าจะเส้นน่าจะทับกระดูกไอ้ตรงนั้นแหละที่เขาไม่อยากไป
ฮะ
ฮะไม่ไม่กำลังดูดู ดูหน้ามัน
เดี๋ยวก็รู้ ว่าเสียนาย จะนอนตึก หรือนอนกระต๊อบ
ขา ที่ดูดูเนี่ยสังเกตถ้าขาแข็งแรงขึ้นมาแบบปกติเลยนะ การเปลี่ยนโอบีจะง่ายขึ้น แล้วการที่จะ ก็เหมือนปกตินะแค่แค่แค่จะต้องมาบีบท้องแค่นั้นเอง แต่เวลาอึเนี่ย ปล่อยให้เขาเดินนะอย่างวันอย่างวันเนี้ยมามาสองสามวันแล้วปล่อยให้เขาเดินจะไม่บางทีก็เดินออกข้างนอกเนี่ย เขาก็ไม่อึนะเขาก็ขึ้นมาเขาจะมาอึตรงที่กินที่เขาเคยเคยอึไว้ เขาก็ปล่อย ปล่อยหลุดออกมาอย่างนั้นเลยตามธรรมชาติ
ของเขาเป็นก้อนนะไม่ค่อยเปิด
อืมเป็นก้อนไม่ไม่ไม่เปิดเลย
ก็หยิบออกไปก็ไม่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 เป็นไร
เป็นก้อนเป็นก้อนออกมา ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมาก แค่ให้ขาหลังมา เดินได้แบบเป็นปกติแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมก็โอเคแล้ว
เนี่ย
ว่ายน้ำค่ะ
เจอพี่เขมรนะคะแข็งแรง
โอเคมันจะมี ก็มันจะมีแต่ละที่ที่โรงพยาบาลเขาก็มีให้ว่ายน้ำนะครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปมีมีทั้งหมด เอ่อเอ่อมีว่ายน้ำด้วย
ว่ายน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายอะไร
แล้วแล้วไอ้นี่ของเราอยู่ไหนอะ
ฮะ
ถังที่พี่ไทยแช่น้ำ
โอ้ถังมันสั้นมากเลยนะ
ไม่เป็นไรให้เขาแบบน้ำเต็มๆเขาก็ว่ายวนๆอยู่นั้นได้
อยู่ไหนวะ อ๋อมีอยู่ที่นู่นนี่ไม่ใหม่
ไอ้นี่พี่เห็นอยู่ที่นิมิตใหม่
เห็นอยู่
เออเดี๋ยวต้องมาเอาน้ำเดี๋ยวมาไว้ที่บ้าน วันไหนอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอาน้ำให้ให้เขาว่ายลองลองเล่นดู เนาะลูกเนาะเขาไปน้ำมาลูก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไปไหนมาเนี่ยยอด
ผมพาพ่อไปลอกตาครับเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
อ้าวไม่เหมือนพี่เขมร
มา
นะ
มาแล้วเออเนี่ยเนี่ยไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไปหาเขาเลยอยู่นี่ขี้เกียจจับลูก
พี่เขมรมานี่เห่าเลย ดุเลย เห่าฮู้ฮู้ดูดูดูเลย
อ่ามาจับนี่มาจับเขาหน่อยเร็วแค่แค่จับจับเขา
นักเลงเลย
เออแค่จับโอ้โห
ก่อนให้เขารู้ว่าว่าจับโอเคว่ามาหาเขาโอเค
นี่อ่ะแค่ดู
คนคุ้นเคยว่าจับมาหาเขาหาเขาเออไม่
คนคุ้นเคย
แหลจริงเลย
ต้องลุกออกไปลูก
ฮะ
อืม
เออว่า
แหล
แหลเหรอ
มาหาเขา
ตอน
แหล
หน่อย
ที่เขาไม่มาใช่ไหมไป
จริง
เขาจะไป
นอนใต้
เออ
เที่ยวเขาจะไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวออกหน้าประตูเนี่ยมองหน้าประตูแล้ว
เตียงกับกับพี่
ไป
อืมนั่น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 อยู่อยู่พ่อ
เก่งเก่งเก่งนี่
เขาขอในเพจด้วย
ไม่ต้อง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 
พี่ยอดตอนที่พี่ท็อปไม่มาไปนอนใต้เตียงพี่
อ
นั่งกับพี่นอนใต้เตียงรอพี่นอน
ืมที่รักของพ่อไม่ต้องไป หนูนี่ไม่ต้องออกเลยเนี่ยเห็นไหมจะออกนอกประตูอีกแล้ว
เนี่ย
ไม่ต้องเลยลูก
ไหน
อย่าอย่านู่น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 อ่ะ
ได้
ต้องปิดประตูต้องปิดประตู
อ่ะ
เนี่ยใครมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะออกหน้าประตูไหมเนี่ย
เออ
เออ
ถ้าออกนอกจะออกนอกหน้าประตู
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
หนูอยู่กับพ่อก่อนยังอีก หนูจะไปไหนเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเออเดี๋ยวพาออก
ค่อยไปเดินค่อยไปเดิน
อ๋อดูย้อนหลัง
เออเดี๋ยวพ่อพาไปเดี๋ยวใส่ล้อเลย
ในบ้าน
โอ้
โอ้
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพ่อพาไปลูกเชื่อเชื่อไม่โกหกไม่โกหก
โห เอฟซีเอฟ ซี
ไม่โกหกลูก
ปิดแล้ว
เออนี่เขาปิดแล้วเห็นไหม
ในเพจ
ไม่โกหกลูกเดี๋ยวพ่อพาออกไปเที่ยว
เขาดูย้อนหลังเขาอยากดูย้อนหลัง
พ่อพาออกไปเนาะ อืม โอ
เดิน้นะเดินนะ
ไม่ต้อง
เดินเดินปกติแต่ต้อง
นะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อพาออกไปเที่ยวเดี๋ยวพ่อพาออกไป
น่าจะ เดือนนึงน่าจะแข็งแรงแล้วตามไปให้ไปกายภาพปล่อยให้เดินปล่อยให้ขี้อย่างเงี้ย
นะลูกนะ
อืม
เดินเดินพอพื้นมันลื่น
เวลาแข็งแรงเนี่ยจะไปนู่นไปนี่
แต่ถ้าเดินพวกเนี้ยเดินได้
วานถ้าไม่ดึงหางนะมันนู่นออกไปนู่นเลยนะ
ใช่
โอ้โหเราดีแล้วดึงหางไว้เปิดประตูแล้วกะว่าเดี๋ยวจะอุ้ม
ไว
ปุ๊บ
ออกไป
พวดเลยพี่
เปิดประตูปุ๊บพวดวิ่งเลยเดียจับหางมันก็ หากัน
นี่
เขา
ตาเหลือก
พี่
เคยเดินนะนะเขาเคยเดินอึดอ่ะ
ยอดใช่ไหมพี่หาหาเชือกรีบวิ่งเลย
ไม่ต้องยังอีกหนูอยู่กับพ่อเนี่ยนั่งเฉยๆยัง เดี๋ยวเหอะ พูดไม่ฟังใช่ไหม หืม เดี๋ยวพาไปเที่ยว รู้ว่าแข็งแรงแล้ว
สวัสดีครับ
รู้พ่อรู้ว่าหนูแข็งแรงไงลูกหนูอยากจะไปเที่ยวพ่อรู้ หนูอยากจะไปวิ่งโอเครู้รู้รู้ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปอืมไม่ต้องโอเค โอ้สัญญาสัญญาเดี๋ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพาไปออกออกข้างนอกเดี๋ยวพาออกไปข้างนอก เดี๋ยวไปนั่งรถเที่ยวเดี๋ยวไปนั่งรถเที่ยว
ดิ่งดิ่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูก ไม่มุดไม่มุด ไม่ต้องเลย
จะไปจะไป
จะออกให้ได้เมื่อกี้มาแล้วนั่งแป๊บนึงก็จะออกละ
ครับ
ยอดมาปุ๊บเห็นประตูเปิดก็จะออกอีกแล้ว
นาย
อืมจะต้องออกไปทำไมลูก
ไม่เอานะ
ประตูปิดไว้แล้วไม่ออก
ปิดแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วโอเค
เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวลมดีๆหน่อย
ไม่ไปเออลมดิ
ให้ลมดีๆหน่อยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อพาไป นะเดี๋ยวพ่อพาไปโอเคเดี๋ยวพ่อพาไป เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะลูกนะลมดีๆพ่อ
พรุ่งนี้ กายภาพ กี่โมง
พ่อ
ไปกี่โมง
หลังบ่ายหลังธนาคาร
อ่าที่รักอย่าดื้อกับพ่อดิ
สามโมงสามโมง
ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาแล้วก็ค่อยไปกินข้าว
กลับมาใช่ไหม
โอเคโอเคที่รักไปไปธนาคารเสร็จแล้ววันนี้ก็มีคนที่มาทำบ้านบุญบ้านสุนไทยอีกแสนหนึ่ง
อ๋อที่พี่ให้ไปรับอะครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เขาไปโอนเข้าบัญชี
ไป
ไม่ต้อง
พี่ท็อปปล่อยดูเผื่ออาจจะปวดท้องปวดท้องก็ปล่อย
เออลองลองพาเดินนะเดินเดินทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวก็
ปล่อยให้เจ้าของเดินนี่
อ่ะไปอ่ะไป
วนกลับมาเดี๋ยววนกลับมา เดี๋ยววนกลับมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะวนกลับมา
ไป
เฮ้ยเดินเก่งวัว
ไม่เก่งได้ยังไง
เดินเก่งวัว
แน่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 
บางทีก็ปวดท้อง
เอาดมเดี๋ยวก็กลับครับดูทรงละ
เนี่ยสงสัยใช่แน่นอนใช่ใช่ใช่เอาเดินกลับ
อ่ะนะ วนวนวนแล้วก็เดินกลับขอนะ ไอ้ได้กลับมาหาขอให้ได้เดิน
ปิดประตูแล้วไงปิดประตูแล้วไง
ขอได้เดินขอได้เดินแล้วก็กลับ
วนเขาจะกวนอย่างเขาอย่างเงี้ยวนก่อน
วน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  เดินวนครับเดี๋ยวก็กลับ
มาดีเลยลูกเลยมา แต่แม่เขารอหนูอยู่แล้ว
เร็วมานี่มา
แม่แม่เขารอหนูอยู่แล้ว
นายมา เร็ว
เร็วมานี่แม่แม่เขารอหนูอยู่
เร็วเขารออยู่
มาลูกมา
เร็ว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 
มา ลูกมานี่มานี่นี่นี่มานั่งนี่เร็ว
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเจ้าเดี๋ยวรอเจ้าพ่อ
มา
อารมณ์ดีนิดนึงเนี่ยรอพ่ออารมณ์ดีนิดนึง
นาย นี่ลูกมา มา
แหละ <laughs> จบ
ยังงอนอยู่เปล่ายังงอนอยู่เปล่าเขาบอกงอนงอนกันหนักมากยังงอนอยู่ป่ะ
ไม่ ไม่งอนแล้วมามาลูกไม่งอนแล้วลูกมา นี่ลูกมา เร็ว
มานะมาเร็ว
พอเขาพอเขาแข็งแรงเขาจะเป็นหมาอิสระ
อืม
เขาจะเริ่มอิสระของเขาละเขาจะเริ่มแบบ อ่าอยากอยู่ ตัวเดียวอยากอยู่ลำพังอยากนู่นอยากนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ให้มีใครเหมือนกับที่ที่เราเจอเขาแรกๆเห็นปะ
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยอะไรกับเราพวกเราหรอกเขาเหมือนกับว่าเออเวลาเขาไปอยู่ที่ไหน เขาก็ บอกให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะอ่า เราก็พอเราจะวิ่งก็อ่าไปไว้ในรถเขาโอเครู้หน้าที่เขาต้องขึ้นรถไม่ต้องไปสนใจอะไรเขา พอเขาจะวิ่งอ่ะเขารู้หน้าที่ก็จะวิ่งก็จะออกมาแต่ไม่เขาก็ไม่ได้ติดคนแบบโอ้โหต้องต้องอยู่กับเราต้องโอ้เอออะไรกับเรา อันนี้ลูก
ไป
วนวนวน
เออก็จะรู้แล้ววนนะมานี่ลูกมา เปลี่ยนนาย
มา
มานี่ลูกมา
เร็วปังนี่ครับ
มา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 
นู่นไปหาพ่อนู่น
มานี่มานี่มานี่เร็ว
ไปหาพ่อนู่นเฮ้ย
มามามา
ไปหาพ่อ
มานี่ลุกมามา เนี่ยท่านก็จะไปออกจะไปเที่ยวไง
นะนะ
นี่คือเป็น
ครับ
ปกติเลยนะ
ชัวร์เนาะ
ตามใจเหมือนมันก็มา
นะ
ปกติเลยนะ
หน่อยอ่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็จะอย่างงี้ไงเขาเดินมาดมๆก็จะพาเขาเที่ยวแต่พอเขาเดินเนี่ยนะ
ใช่
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเขามาครับ
นี่อย่างเงี้ยแหละทั้งวัน ครึ่งวันก็อยู่นู้น
ไปไหนละไปไหนละ
เฮ้ยนั่งอยู่ปากประตู
ประจำ
มาลุกมา
เฝ้าหน้าประตู
นี่ลุกมา
แล้วเขาจะเฝ้านะแต่วันนั้นไปที่ดูเขานั่งเฝ้าอยู่ปากประตูแหละ
มาเร็ว หน้าประตู
เขาเฝ้าอย่างนี้
ชอบปากประตู
ไปไหน ไปไหน
เนี่ย
ไปไหน
นอนแล้วนะ
ไปไหน
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันนะครับนะ
เดี๋ยวพอนอนแล้วนะ
มาลุกมาเร็ว
เดินเก่งครับเดินเก่งนะครับลูกชายคุณเดินเก่งแล้วนะนะ
มา มาทำหน้าที่ของเธอเลย
เร็ว มาเร็วมาเร็วแม่แม่รออยู่นาย
มามามา
มาเออนะพ่อเรียกแล้ว พ่อเรียกแล้วพ่อเรียกแล้วพ่อเรียกพ่อเรียกพ่อ
อ่ะเมื่อกี้ใครเรียกเดี๋ยว
พ่อเรียกพ่อเรียกเร็วพ่อเรียกเร็ว
มานี่เร็ว มานี่เลย
โอ้เพื่อน
เองอะไรของเองไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เนี่ยเดินโอ้โหแข็งแรง
เพื่อน เพื่อนเดินรอบเลยเพื่อน
เอง
ใช่ดิเจ้าของออฟฟิศนี่
เดี๋ยวก่อน
หาพ่อแล้วหาพ่อกัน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 แล้ว
เองหลอกหรือเปล่าว่าอยากเป็นไปไปดาวอังคารเนี่ย
ไม่หรอก
เหนื่อยเหนื่อย
มา
หายังหายัง
เห็นไหม
หาแล้วหาแล้ว
นะ
หาเดินเดินไปไหนเพื่อนๆเดี๋ยวเขาหา
อ่ะมา
นะดึงดึงกันหน่อย
ทำงานทำงาน
เอายังพอเวลาทำงานยังใจเย็นนะแม่นะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้อารมณ์นะ
เข้าไป อารมณ์นิดนึ งโอเค
จับขังขังมันต้องมีอารมณ์นิดนึงอ้าวกระจายเดี๋ยวขอเจ้าพ่อซวบก่อนกินให้อิ่มก่อน
อ่ะไม่กิน
มีน้ำแข็งไหมเนี่ย ทำไมเอาแก้วนี้มาทำไมไม่เอาพลาสติก
อันนี้อันนี้อันนี้
มันจะแตก
เดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะไปดูย้อนหลังนะนะ
เอาไว้ให้เขากิน
เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่มัน
ไอ้พวกไก่
ใช่มันจะแตก
แล้วแต่นะจ๊ะนะอย่าไปคิดมาก
แก้วแก้วใส่ไอ้ไก่กับยา
นะครับจะแต่เขาให้มาแน่นๆก็เขาเข้ามาสักสองงวดแล้วนะจะมาดูงวดที่สามกัน
อ่าน้ำ
แต่แม่ๆเขายังเชื่อมั่นใน บินลาวนะเมื่อวานบินลาวเขาก็มีกันนะสองแปดนะยังมีอยู่
ก้อน อืม นั่น
เย็นเย็นนี่ลูก
ไม่กินเลย
ไม่เอา
นอนให้นอน ไม่หนาว หนาวหนาว อือหือ
อือหือ
เอ็งแม่ง
กรอบ
ฮานามิ
มันกรอบ <laughs> มันกรอบแท้
ทำไมขึ้น
ดูเลยครับ
ฮานามิ
ถึงว่าเอ๊ะเขาเขาบอกว่ากินแคบหมูกินแคบหมูอ๋อนี่เองนะเขากินแคบหมูเมื่อวานไปดู
อานามี อืม เอาเปรียบรวยเพื่อน เดี๋ยวกินนี่เสร็จต้องทำงานนะ รู้ไหม
ขึ้นมา ขนร่วง
โยไม่เกรงใจใครเลย
อืม
เออ เคี้ยวแบบอร่อยอร่อยมากกรอบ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 อืม อ่าอ่า อืม
อื
ขยับไว้นั่นขยับไว้นะขยับไว้นั่น
ม กี้เขามีไลฟ์สดเขาบอกว่าปิกาจูเข้าที่แล้ว แล้วจะเอาอะไรเขี่ย
อะไร
เขามีคนไลฟ์สด
ไอ้จู
เขาบอกว่าเขารอเขารอกันอยู่
ไอ้จ
แล้วปิกาจูเปลี่ยนนายเข้าที่แล้วมันจะเอาอะไรเขี่ย
ู
ยังอยู่ปิกาจูไม่ได้ตัดนะครับยังอยู่ยังอยู่
นี่ก็จูอยู่
เออ ตัด ตัดแต่ไข่สองใบนะไข่สองใบตอนนี้ไข่แพงต้องตัดทิ้ง ของโปรดของโปรด นี่ของโปรดก็ไม่ใช่แม่แม่จะส่งเข้ามาจนกินกันไม่ทันนะครับ
อืม
บำรุงขน ขนร่วง เดี๋ยวก็นั่งดีๆก่อน ไม่เลย มด
เอานะให้ลูกลูกคุณกินได้ก่อนนะกินน้อยกินมากไม่เป็นไรไม่กินเยอะหรอกหมดถุงเอง
หมด
หมดถุงเองหมดถุงเองนี่นะครับ ได้เวลาได้เวลาแล้วที่ทุกคนรอคอยสักครู่นะครับแล้วแต่เขา เขาเขาเริ่มพุดฟัดพุดฟัดแล้วดูว่าจะเขี่ยไหนออกเอาเขี่ย ทำงานนะก็คือความสนุกนะความสนุก เดี๋ยวดูเขาจะรำคาญอันไหนออกนะเดี๋ยวคุณเขาจะรำคาญอันไหนอันไหนที่เขารำคาญเนี่ยเขาจะปัดออกเองนะ เขามีรสชาติเค็มๆนะครับนะ ไม่เป็นไรกินไปก่อน นะครับไปหาหมอเอา ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเอ้ย
อยู่กับหมอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอ
อันไหนภาพอันไหน
ไม่ข้าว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 นะ
ไม่ภาพ อ่า
ไม่เอาไม่เอาไปอยู่ปนยังยังยังไม่เต็มยังมาไม่เต็ม โอ้โหกระเด็นมาแล้วครับ
อ่าหนึ่งใบแล้วครับ
กระเด็นมาแล้วกระเด็นยังไม่ดูครับกระเด็นมาแล้วเดินวนเขี่ยเตะมันออกมาแล้วหนึ่งตัวนี่คือติด
มานี่ลูกมาเร็ว
ขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย
เฮ้ยทำงานก่อนนะเอ้ยอ๋อเดินย่อยเหรอ
มานี่แล้วลูกมา
มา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 
ลูกมานี่นี่มา
นี้
เร็วมามา
มานี่
เอง
นายมา นายมาไปเลี้ยวเลี้ยวมันเลี้ยว
อยู่ไหนล่ะ
นายมา
เฮ้ยอย่าไปมุดตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดมเดี๋ยวเดินวนกลับมาเองเดี๋ยววนกลับมาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็น
ไม่เป็นไรหรอกขอให้เขาเดินสำรวจก่อน
ปวดรี่เปล่า
มาแล้วเดินวนกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าปวดรี่ก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาจะ
อ่าขอเดินขอเดินขอเดินกินเยอะ
ปล่อยมันเอง เขาจะ
นี่ลูกมานี่นะ
เฮ้ยโหมีวิ่งมีวิ่ง
ลูกมาโอ้โหวิ่งเลยนะ
วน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 
ปล่อยหาที่ของเขา
ปวดรี่แล้วเนี่ย
หาที่
เดินเดินให้ไหล
อ่ะ มาอีกตัวลูกมา
หาที่หากินเขา
มามา
อีกเลขนึงอีกเลขนึงลูกเดี๋ยวเพิ่งไปนั่งกันนี่
เดี๋ยวแค่ขี้ให้ขี้
นั่นแหละหาที่ของเขา
เดินเก่งเดินเก่งผมว่าติดเกี่ยวกับอันทะด้วยแหละ
รีใส่รองเท้าเลยลูก
นั่นแหละไปอยู่โซนนั้น อยู่ตรงนั้น
เข้ามา
อ่ะเดี๋ยวจะมาดูตัวแรกดีกว่านะครับเราจะเอาตัวแรกเราเก็บไว้เหมือนเดิม
นี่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 
แล้วดู
ใช่เพราะว่ามันมีเบิ้ลได้อะไรได้อ่าอ่าเราอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีเบิ้ลมีอะไรได้ นะ
เอากี่ตัว
เอาสามตัวพอตัวสามตัวแต่นี้คือแล้วเก็บไว้ที่เดิมไงเผื่อเขาเตะตัวเล็กตัวเดิมออกมานี่ครับ
อ่าสามตัวนะ <laughs> เออ ใช่ โอ้โห
นี่มองมองหน้าอย่างนี้ต้อง
ยังล่ะ เลขตัวเองอยู่มั้ยเนี่ย
ดูนะ
ฮะ
มาอีกแล
โอ้โหมาอีกแล้ว
้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่าทิ้งนะชัดไหมชัดไหมอย่าทิ้งนะครอบกันนะแคปกันเอานะ
โอ้โห
ตัวแรกนะเดี๋ยวเก็บไปเก็บไป โอเค
มาเปลี่ยนนายมาลุกมาลุกมานี่เร็ว
นายมานี่
ไปไปไปเที่ยวเราเดี๋ยวพาไปเที่ยว
เดินไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวก็เดินมาเดี๋ยวก็เดินมาเดี๋ยวก็เดินมา
เปลี่ยนนาย
เฮ้ย
ขอสำรวจเดินวนเดินวน
นี่มาลุกมา
เดินวนให้เขาเดินวนหน่อยนะ มา ตันไปไม่ได้แล้วก็เดินกลับเหมือนหาทางออกครับ
เปลี่ยนนายมาลุกมา
มาเดี๋ยวก็เดินกลับ แล้วก็เดินไปปากประตู
เปลี่ยนนายมานี่ลุกมา
แล้วก็นึกอะไรไม่ออกนะเดี๋ยวดูนะนึกอะไรไม่ออกอ่ะเดินไปวนไป
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขา
ลุกมา
รอบนึง วนไปรอบนึงอ่าไม่มีอะไรปึ๊บเดี๋ยวก็กลับมาก็เดี๋ยวจะกลับมา
ถูกแน่ อืม มาลุกมา มามานี่ลุกมา
เขาดมกลิ่นอยู่ในที่ที่เขา
เปลี่ยนนาย ออกมาลุกเนี่ย ลุกมานี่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 เร็ว แสดงว่าปวดอึ
อืม
เดินวนนะเดินวน
หากินของเขาอะเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็ดูได้แล้ว
หางตกเมื่อไหร่ เดินไปเดินมาเดี๋ยวหลุดออกมาแล้วกันดู
ปล่อยให้ธรรมชาติเรื่อง
เหมือนเขาเขารู้ว่าถ้าเขาต้องเดินแล้วมันจะไหลออกมาประมาณนี้เพราะเขาเบ่งไม่ได้เบ่งไม่ได้นะเหมือน เขาเลยเดินพยายามเดิน
วิ่ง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 เดี๋ยวพรวดออกมาเลย
นะนะ
อ่ะ
เดี๋ยวว่าไม่ไม่ไม่พับไปอย่าไม่นอนไม่นอนเดี๋ยวก็ออกมา ไม่นอนเรานั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ออกมาเขาอยู่กับคนไม่ไปไหนละ ชักเพลียขา นายเอ้ย มามา มามาละเดินออกมาละ ไอ้ก็เดินวน ไอ้ก็ไปนอนที่ นั่นแหละ
มานี่ลุกมา
พาผมเช็ดเท้าแล้วก็จะไปนอนที่ผมเช็ดเท้า
บอกพ่อหน่อยลุกเร็ว
นะ นะนะ ไง
ประตูที่เคยออก
นะเป็นไง ผมพูดผิดไหมผมพูดผิดไหมครับ
นะ
<laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปนอนที่ผมเช็ดเท้า
เฮ้ย
เนี่ยหญิงหันหลังด้วยเป็นไงหันหลังด้วย อืม เดี๋ยวก่อนเนี่ยเอาว่ามือเบื่อ ไม่หลุดไม่หลุด